โยโยโย สวัสดีครับ สมาชิกแฟนเพจคลึงลูกหนังวันนี้อยู่กับผมเจเจษฎาเช่นเคยครับ แล้วอย่าลืมว่าเราจะคลึงไปทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง 100% วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือ LINE แอดของเราครับ @VIPKLN ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ VIP ขอบคุณ SCC 777 ครับมาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับแม้ว่าจะเป็นกลางสัปดาห์แต่ว่ายังมีฟุตบอลลีกฟาดแข่งกันเพียบเลยนะครับผมคัดเอา3คู่ในคลิปแรกมาฝากกันเหมือนเดิมไปเริ่มที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งกันก่อนนะครับบุนเดสลีกาเยอรมนีครับบรูเซียมึนเช่นกลัดบัคอันดับ 8 เปิดบ้านเจอกับเวเดเบรเมนอันดับ 12 กลัดบัคมีอยู่ 25 แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอสตุตการ์ดมา 2-2 นะครับสภาพทีมไม่มีมาคุสตูรามที่ติดโทษแบนนะครับแต่ว่าที่เหลือนี่คริสตอฟเคลเมอร์โจนัสฮอปมันบริวเอมโบโลลาสติลเดอร์นะครับก็ยังพร้อมลงล่าตะข่ายฝั่งของเบรเมนมี 18 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเอาส์บวกมา 2-0 นะครับนิคลัสฟาลครุกกองหน้าที่หายเจ็บกลับมาก็มาเจ็บเพิ่มอีกนะครับทำให้ลงไม่ได้ครับก็มีห้องเครื่องอย่างแม็กซิมิเลียนเอ็กเกนสไตน์ครับข้างหน้ามีโจชัวซาเจนเล่นกับดาวีเซลเก้นะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันกลัดบักเปิดบ้านชนะ 3-1 ครับแน่นอนก่อนเกมกลัดบักถูกยกให้เหนือกว่าแม้ว่าไม่มีมาคุสตูรามนะครับแต่ว่าตัวรุกคนที่เหลือก็ถือว่าทำงานได้ดีครับในขณะที่เบรเมนนี่แม้ว่าช่วงหลังเหนียวแน่นขึ้นนะครับแต่ว่าการบุกมาเยือนกลัดบักผมมองว่าไม่น่ามีคะแนนกลับออกไปครับดังนั้นวัดใจกลัดบักดีกว่านะครับ1ประตูมีแน่ลุ้นประตูที่2ครับ ขยับไปที่เวลา 2:30 เป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอันดับ3เจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อันดับ4ครับทั้ง2ทีมมี29แต้มเท่ากันนะครับแต่ว่าเลเวอร์ประตูได้เสียดีกว่าครับโดยเจ้าถิ่นห้างขายยานี่เกมล่าสุดเสียฟอร์มมากนะครับบุกไปแพ้อูนิโอนเบอร์ลินมา 0-1 นะครับสภาพทีมนี่เหมือนเดิมครับก็ยังตัวเจ็บเดิมๆยังมีนาเดียมอามิรีพร้อมลงเล่นนะครับแนวรุกเรออนบายี่มูซาดิยาบี้ข้างหน้าเป็นพาทริกชิกฝั่งของดอร์ทมุนด์เนี่ยเกมล่าสุดก็เสียหายครับทำได้แค่เปิดบ้านเสมอไมล์ไป 1-1 นะครับตัวหลักๆเนี่ยอย่างโทมัสเดลานี่ไม่ได้เล่นในเกมกับไมล์เลยน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงในคืนวันนี้นะครับแนวรุก3ประสานเหมือนเดิมครับมาโครอยเจรอนซานโชลิงเบราฮาแรนนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเป็นบอลบ้านใครบ้านมันก่อนเกมเขายกให้ดอร์ทมุนด์เหนือกว่าเล็กน้อยนะครับคือผมมองว่าดอร์ทมุนด์ช่วงหลังเอาแน่นอนไม่ได้ครับในขณะที่เลเวอร์คูเซ่นก็ฟอร์มแย่นะครับ4เกมหลังสุดในลีกไม่ชนะแล้วก็เป็นการแพ้ถึง3เกมด้วยนะครับแต่ว่าเกมนี้เล่นในบาอารีนาครับดอร์ทมุนด์ก็ไม่ค่อยเฉียบคมด้วยครับผมว่าวัดใจไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นดีกว่าครับเล่นในบ้านดูแล้วไม่แพ้ไปอย่างน้อยได้ในคืนวันนี้นะครับ ปิดท้ายที่เวลาตี 35ไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเลสเตอร์ซิตี้อันดับ 3 เปิดบ้านเจอกับเชลซีอันดับ 7 เลสเตอร์มี 35 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันมา 2-0 นะครับตัวหลักเหมือนเดิมครับยูริติลิมันส์แนวรุกนำโดยเจมส์มาดิสันฮาวิบาร์นส์ข้างหน้าเป็นเจมี่วาร์ดี้ครับฝั่งของเชลซีเนี่ยมี 29 แต้มเกมล่าสุดบุกชนะฟูลแลม 1-0 นะครับข่าวดีคือการได้เอ็นโกโลกองเต้พ้นโทษแบนกลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับที่เหลือเนี่ยพวกไคฮาวเวิร์ดที่ได้พักก็น่าจะกลับมาเล่นกับเมสันเมาส์นะครับแนวรุกคริสเตียนพูลิซิชฮาคิมซีเยกหน้าเป้าเนี่ยต้องลุ้นระหว่างติโมแวร์เนอร์หรือว่าโอลิเวียชีรูนะครับต้องเดาใจลำพาดเลยครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันกินกันไม่ลงนะครับเสมอกันทั้ง2นัดก่อนเกมใกล้เคียงสูสีมากครับผมชอบไปที่เชลซีนะครับผมมองว่าแม้ว่ามาเยือนแต่ว่าการได้กองเต้กลับมาและเกมใหญ่แบบนี้เชลซีจะมีลูกฮึดอยู่แล้วครับผมมองว่าจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยก่อนนะครับแต่ว่าลุ้นถึงบุกชนะได้วัดใจเชลซีดีกว่านะครับสรุป3ทีมครับชอบไปที่กลัดบัค บาเออร์เลเวอร์คูเซ่นและเชลซีนะครับและเดี๋ยวเจอกันในคลึงเน้นทีมเดียวครับขอทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับบ๊ายบาย